นี่ดูปืนซะก่อน ยังรอ เรียบร้อย นั่นไง เรียบร้อย
Defend that position.
อย่าลอยกันอย่างนี้ดิ
Watch the skies.
ข้างล่างก็มี โอ้โหเราไม่มีเกาะครับผม <laughs> ดาวเหมือนกัน สวัสดีครับอยู่กับ Call of Duty Warzone นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราจะไปเล่นปืนกระบอกนี้กันนะครับ CR56 นะครับ บอกเลยว่าเป็นปืน Assault Rifle อีกกระบอกหนึ่งนะครับที่ดีมากๆเลยนะครับกระบอกหนึ่งโอเคจะพูดซ้ำทำไม โอเคเดี๋ยวเราไปดูของแต่งกันเลยครับผม บาเรลนะครับผมใส่เป็นตัวที่2นะครับ แล้วก็ optic ผมใส่เป็นตัว นี่นะครับตัวอินฟราเรดไปนะครับ night vision นะครับ ส่วน Under Barrel ผมใส่เป็นตัวแรกนะครับ Commando Foregrip Magazine ผมใส่เป็นตัว 45 นัดนะครับ แล้วก็ผมใส่ rear grip ไปนะครับตัวนี้ตัวที่ 2 บวก Aim Down Sight Speed แล้วก็ Sprint to Fire Speed นะครับ เพิ่มความคล่องตัวให้มันนิดนึงเพราะมันผมรู้สึกว่ามันเล็งช้าไปนิดนึงเลยเพิ่มความคล่องตัวไปอีกสักนิดนึง โอเคปืนรองจะเป็น 1911 นะครับ ปืนคู่นะครับโอเคสำหรับปืนกันนี้มันจะโหดแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราตัดไปดูในเกมกันเลยครับ ว้าว ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ โอ้ย ใครวะ เดี๋ยวอ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้
Enemy dropping into the area.
เก็บไปหนึ่ง เดี๋ยวนะ
Positive ID on the bounty target. Let's make this quick.
ใจเย็นก่อนครับ
Enemy soldier nearby.
ปั๊มกรอบอ่ะ อยู่ไหนกันเอ่ย
Bounty target's down. Marvelous.
ขอลอยหน่อย
Enemy UAV active.
ลอยมาได้ตัวหนึ่งครับ อุ้ย เกาะแตก น่าจะจากบนสันเขานะ
Your turn to be the hero.
Bounty target is up. Take them down.
ใครบ้าง
Enemy soldier nearby. Enemy UAV active.
Head for target location.
โอ้โห ยิงไม่โดน โอเค ได้ UAV พอดี
I'm waiting on recon.
UAV beginning flyover.
Objective updated. Defend that position.
อย่าลอยกันอย่างนี้ดิ
Watch the skies.
ข้างล่างก็มี โอ้โห เราไม่มีเกาะครับผม ดาวเหมือนกัน โดนระเบิด เพื่อนอยู่ไกลมากอะกดใต้เถอะ ไหนวะ นั่นไง เรียบร้อย
Extraction standing by. Mark an LZ for pickup.
โอเค UAV
I'm waiting on recon.
UAV beginning flyover.
ตรงนี้มีตัวหนึ่ง
Mark
แล้วก็บนตึกอีก
Allied bomb has been discovered. Stay alert. Tactical nuke inbound. A Nebula 5 bomb has been deployed.
เจอละ โอ้โห ไม่ดาว
Enemy dropping into the AO.
ยินเสียงนะ เฮ้ยอย่าหล่น
Found us a spot.
ดาว เรียบร้อยไปหนึ่ง
Nebula 5 bomb zone has faded. Area is clear.
Enemy attack chopper is in the AO. Destroy it and recover.
เรียบร้อย วู้
Stunner out.
เฮ้ยเดี๋ยวมือกดโดนตัวคิวเดี๋ยวนะ
Found us a spot. Your turn to be the hero.
What อยู่ไกลมากช่วยไม่ได้หรอก
Contact with infantry.
โว้ เปิดก่อนไม่ได้เปรียบนะ
Hostile down.
มันวัดกันที่ความคม
Enemy UAV.
เอาระเบิดตามไปโอเค
Enemy advanced UAV overhead.
กดตาย กันแล้ว
Be mindful. Enemy dropping into the AO. Extraction standing by.
ไหนวะ
Mark an LZ for pickup.
ตรงโน้น
Enemy dropping into the AO.
จ้าเอ โอ๊ยขึ้นมาแล้ว โอ้โห ไม่ทัน SMG อะจังหวะนี้
Enemy soldier nearby. A Nebula 5 bomb has been deployed.
ว่ายลอยได้ตัวหนึ่ง
Recon intel secured. Soldier nearby.
โอ้เกือบไป อุ้ย
Nebula 5 bomb detonation imminent.
ใครวะ
Stay clear.
ทางไหน เอา โอ้เพื่อนวางเคไมไว้นี่พอดีฮะ เกือบแล้วโอ้โชคช่วยโชคช่วย
Nebula 5 bomb has detonated in the distance.
โชคช่วยมากเลยจังหวะนี้
Active.
Enemy spotted.
Enemy soldier nearby.
ดาว โอเคเรียบร้อย
Enemy soldier nearby.
โอ้ บอกเลยว่ามันแรงจริงฮะปืนนี้
Enemy dropping into the AO.
เฮ้ย ลงไปแล้ว ลงมาพอดี คนวะ โอเคเรียบร้อย เก็บเกราะ
Enemy dropping into the AO.
มีคนลงหลังคา โอ้โหบนบ้าน ยืนเฉยขนาดนี้ น่าจะหลุดนะ
Enemy UAV active.
กระสุนก่อน
Nebula 5 bomb zone has faded. Area is clear.
เตรียมให้พร้อม
Enemy.
อุ๊ย ได้ assist ละ
Hostile dropping into the area. Watch the sky.
โอเค โอ้ no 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 ไม่นะ อุ๊ย ไม่ได้ละเกาะหมดโอ้ย เกาะไม่มี